สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาในช่องของชีวัตอีกครั้งนะคะ ถ้าใครดูวิดีโอแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสนับสนุนช่องและเพจโพยลงดันของชีวัตเป็นกำลังใจให้ชีวัตต่อไปด้วยนะ ก็เพราะกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนนี่แหละชีวัตถึงมีแรงผลิตคอนเทนต์ออกมาได้ ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลย ส่วนใครนะคะสนใจจะสมัครฟรี company ปล่อยๆของชีวัตก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามลิงก์ใน description ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงอาชีพ pictomancer นั่นเอง อาชีพที่เพิ่งเข้าใหม่มาล่าสุดของ Patch Expansion Dawntrail นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่หลายๆคนหันมาจับแล้วก็หันมาเริ่มเล่นกันเยอะมาก เพราะว่ามันก็ก็รู้กันอยู่เนาะเพราะว่าสังคมในเกม Final Fantasy เนี่ยก็มีผู้เล่นที่เป็นสายวาดรูปเนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งชีวะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน บอกตรงว่าชีวะเนี่ยตื่นเต้นกับอาชีพนี้มากแล้วชีวะก็เห่อมากบอกเลยชีวะนี่คือเรียกว่าหมกมุ่นกับอาชีพนี้เลยว่างั้นก็ได้ก็คือทั้งแบบอ่านโน้ตอ่านอะไรก็คือเต็มไปหมด ซึ่งตอนนี้วันนี้ก็คือชีวะอยากจะมาแชร์สิ่งที่ชีวะเรียนรู้มาแล้วก็ประสบการณ์จากการเล่นอาชีพ pictomancer จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยพร้อมกับลง Extreme ขั้นที่หนึ่งแล้วก็ขั้นที่สองเอ่อชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองของ Expansion นี้เรียบร้อยแล้วด้วยอาชีพ pictomancer บอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ไม่ง่ายเลย เป็นอาชีพที่ต้องใช้จินตนาการในการเล่นสูงมาก เพราะว่าต้อง create rotation ของตัวเองจะว่าอะไรอย่างนั้นก็ได้ก็คืออ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆอธิบายให้ฟังว่าอ่า skill basic พื้นฐานของอาชีพเนี้ยมันต้องทำความเข้าใจยังไง แล้วก็หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะมองเห็นภาพรวม แล้วก็เข้าใจการทำงานของอาชีพ pictomancer มากขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับการเล่นอาชีพ pictomancer นะคะ เราจะต้องมาทำความเข้าใจส่วนหลักๆของอาชีพเนี่ยทั้งหมดสองส่วน คือถาดสีกับกระดานวาดรูป ซึ่งชีวะจะมาอธิบายในส่วนของถาดสีก่อน อาชีพ pictomancer นะคะ ถาดสีเนี่ยให้ดู skill ในกลุ่มตรงนี้ทั้งหมด อันนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับถาดสีทั้งหมด อันนี้ไม่ต้องสนใจนะสำหรับการเล่นนะคะ จะมี skill เนี่ยให้แบ่งออกเป็นสองส่วน คือ skill เป้าหมายเดี่ยว แล้วก็ skill เป้าหมายหมู่วิธีการยิงหลักการในการเล่นเหมือนกันแค่เปลี่ยนจากเป้าหมายเดี่ยวเป็นเป้าหมายหมู่เท่านั้น อันนี้คือในเรื่องของการเล่น เอ โอ อี กับ Single Target ต่อมาชีวะจะมาอธิบายให้ฟังเรื่องของถาดสีและถาดสีของเราอย่างที่บอกว่ามีสองถาดคือสีหลักกับสีรอง สีหลักเนี่ยให้เปรียบมันเหมือนกับสี อาร์ จี บี มันคือท่าพื้นฐานที่เราเอาไว้ยิงค่ะ อาร์ จี บี เนี่ยก็คือเล่นทั้งหมดสาม stack ก็คือสีสีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้า ซึ่งไม่ต้องไปสนใจว่าเเราจะต้องเล่นสีแดงตามด้วยสีเขียวแล้วสีฟ้านะ เพราะว่า combo ของมันอะเป็น loop แค่กดปุ่มเดียว ไม่ต้องสนใจว่าสีมันคือสีอะไร โอเคนะ วิธีการเล่นนะคะ แนะนำว่าให้กดแล้วดู status รองดีกว่า ก็คือพอเราเล่นอันนี้เสร็จปุ๊บ จะเห็นว่ามันมี status อันเนี้ยโผล่ขึ้นมา แล้วให้จำไว้ว่า status สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าอันนี้เสมอ พอเราเล่นอันนี้จบหนึ่ง combo ใช่ป่ะคะ มันจะได้เม็ดสีขาวอยู่ในหลุมสีเนี่ย มีทั้งหมดห้าหลุมเนี่ย มีเม็ดสีขาวโผล่ขึ้นมาหนึ่งเม็ดทันทีที่เราเล่นครบหนึ่ง loop แล้วเราก็จะได้เกจสีรุ้งเนี่ยเพิ่มมาทั้งหมด ยี่สิบห้า เกจ ดังนั้นถ้าเราเล่นอย่างนี้ครบอีกหนึ่ง loop แสดงว่าเล่นครบสอง loop มันจะได้ทั้งหมดห้าสิบเกจ มีเม็ดขาวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเม็ดตาม status เอ่อตามอะไรนะเขาเรียกว่านะเอ่อ combo ท่าของมันก็คือถ้าเล่นครบหนึ่ง loop ได้สีขาวหนึ่งเม็ดเนาะก็ได้สองเม็ดแล้วก็ได้เกจเต็มห้าสิบตอนนี้ถามว่า พอเราได้เกจเนี่ยจะเห็นว่ามีอีกท่าหนึ่งที่มันกระพริบขึ้นมา ก็คือท่าที่ชื่อว่า subtractive palette ตรงตัวเลยค่ะ มันคือ palette สีรองของเรา หรือถ้าจะเทียบง่ายๆก็คือสี ซี เอ็ม วาย เค นั่นเอง พอเรากด subtractive palette นะคะ มันจะทำให้ถาดสีหลักของเราเปลี่ยนเป็นถาดสีรอง อ่ะ อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเม็ดสีขาวเม็ดสุดท้ายที่เรามีอยู่เนี่ย ให้กลายเป็นสีดำ ให้จำเอาไว้ว่า ซี เอ็ม วาย เค เนี่ย มีสี่ตัวหนังสือ แปลว่าต้องเล่น loop อันเนี้ยสามอัน พร้อมกับเล่นตัว K อีกหนึ่งอันคือ Comet วิธีการเล่นของ palette สีรองเหมือนกันเลยค่ะ คือพอกดปุ๊บ มันจะมี data อันนี้โผล่มาให้คือสาม สาม stack แล้วก็อันนี้ แล้วก็กดอีกอันนึง จะเห็นได้ว่าอันสุดท้ายของมันจะมีเลขหนึ่งแล้วก็มีอันนี้ให้ ซึ่งเป็นสีเดียวกัน แล้วเราก็มีสีดำให้ยิงด้วย ทันทีที่เราเล่นครบหนึ่ง loop ของสีรอง เราก็จะได้เม็ดขาวเพิ่มมาหนึ่งเม็ดเช่นกัน เพราะงั้นจำไว้ว่าไม่ว่าเราจะเล่น loop ของ อาร์ จี บี หรือ loop ของ ซี เอ็ม วาย เค ก็ได้เม็ดขาวอยู่ดี อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือเรื่องของสีดำ สีดำเนี่ยค่อนข้างที่จะ tricky นิดนึง มันไม่เหมือนสีขาวตรงที่ว่าสีดำสามารถเก็บได้สูงสุดแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้น มันไม่สามารถเก็บได้มากกว่านั้น อันนี้คือข้อควรรู้สำหรับสีดำที่ต้องรู้ไว้ว่ามันต่างกับสีขาว ข้อที่สองคือมันแรงกว่า จะเห็นได้ว่า potency ของสีขาวอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบ ในขณะที่สีดำเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบ ห่างกันประมาณเกือบสามร้อยกว่าๆได้ เพราะงั้นเนี่ยจำไว้ว่าทันทีที่เราเล่น palette รอง ให้เล่น ซี เอ็ม วาย เค คือต้องเล่นสี่ท่า เล่นท่าของสี แล้วก็เล่นสีดำด้วย เมื่อกี้บอกไปว่าสีขาวกับสีดำ potency ของการทำ damage แตกต่างกัน ใช่ค่ะ สำหรับถาดสีหลักกับถาดสีรอง ก็มี potency ของ damage แตกต่างกันเช่นกัน ถาดสีหลักมีแค่สามตัวหนังสือเบากว่า เพราะเป็นถาดหลัก ถ้าเป็นถาดรองคือถาดที่ go beyond ก็จะมี potency damage สูงกว่าให้จำแบบนี้ ก็โอเคนะ ถาดสีหลักแค่ สี่ร้อยสี่สิบ ถาดสีรองเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดร้อย เห็นได้ว่ามันห่างกันตัวเลขค่อนข้างห่างกันมาก เพราะงั้นเนี่ย ถ้าตอนจังหวะไหนเล่นถาดสีรองได้ก็เล่นไป แล้วก็อย่าลืมยิงสีดำด้วย ตอนนี้ความพิเศษของอันนี้ก็คือ เดี๋ยวชีวาจะขอ fast forward ไปข้างหน้า แล้วเดี๋ยวชีวาอธิบายให้ฟัง โอเค จะเห็นได้ว่าเราไม่มีเม็ดสีขาวเลย แต่เรามีเกรดห้าสิบ และไอเราสามารถเล่นถาดรองได้ใช่ไหม อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าสีดำอ่ะมันมาแทนที่สีขาวหนึ่งเม็ด ในกรณีอย่างนี้นะคะ มันคือกรณีที่ถ้าเรากด subtractive palette เนี่ย เห็นป้าสีดำมันดิ้งขึ้นมาแต่เรากดไม่ได้ แต่ข้อดีของเรื่องนี้ก็คือ ต่อให้เราไม่มีเม็ดสีขาวเลย และเราต้องกดถาดสีรอง กดสีดำไม่ได้ตอนแรก ให้เรายิงสี ซี เอ็ม วาย ให้เสร็จ พอเราเล่นสี ซี เอ็ม วาย เก็บครบสามเออหนึ่งลูปพอดีเนี่ย มันจะให้เม็ดคืนมาหนึ่งเม็ด โดยที่เม็ดนั้นน่ะจะเป็นสีดำเสมอสำหรับกรณีของถาดสีรอง เพราะงั้นเนี่ย ก็ใช้ข้อดีตรงนี้ในการปรับเปลี่ยน rotation กันเองนะคะฟิวส่วนต่อมานะคะที่จะพูดถึงสำหรับ pictomancer คือส่วนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือส่วนของการวาดรูปนั่นเองในส่วนที่สองก็คือกระดานวาดรูปของ pictomancer ที่เป็นสามกระดานเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มก็คือส่วนของกระดานปอม กระดานค้อน แล้วก็กระดานฉาก ตอนนี้วิธีการเล่นเล่นยังไง เราจะต้องวาดรูปก่อน เราถึงจะใช้งานรูปที่เราวาดได้ถูกไหมอ่ะ ก่อนที่จะไปถึงการวาดรูปให้พูดกันฟังก่อนว่า เวลาเราเล่น ถ้าเราเล่นเอ่อถ้าเราวาดรูปใช่ไหม ระหว่างที่อยู่นอกไฟเนี่ย มันจะสามารถเสกรูปมาได้เลย คือ คือมันจะวาดได้เลย ปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาเลย ปิ้ง อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระหว่างไฟใช่ไหม ถ้าเราอยู่ในระหว่างไฟ มันจะต้องใช้เวลาไล่อะ สามวิ แล้วก็ recast สี่วิ ไม่เปลี่ยน เป็นตัวเลขนี้แน่นอน ไม่ว่าคุณจะใส่ spell speed อะไรก็ตามแต่มันจะเป็นเลขนี้เสมอ คือมันใช้เวลา recast ทั้งหมด สี่ วิ และใช้เวลาในการที่จะวาดทั้งหมด สาม วิ ซึ่งเป็นเวลาที่นานมาก อันนี้คือความยากของอาชีพ pictomancer คือ you ต้องหาจังหวะวาดรูประหว่างทาง โอเคนะ โอเค เมื่อกี้เห็นแล้วว่าทันทีที่ชีวัตวาด ไอชั้นบนที่อยู่สองสองอ่ะ อันที่สองเนี้ย มันเปลี่ยนหน้าตาของมัน แปลว่าทันทีที่เราวาดเราถึงจะสามารถเสกได้ วาดอยู่ข้างล่าง เสกอยู่ข้างบน อันนี้คือ อ่ะ เอา เอาอธิบายเป็นกลุ่มให้เข้าใจนะ วาดอยู่ข้างล่าง เสกอยู่ข้างบน ตอนนี้จะเห็นได้ว่าพอเราวาดเนี่ย รูปแบบมันจะไปขึ้นบนกระดานใช่ไหม วาดรูปปอมก็เป็นไอตัว ไอตัว ไอปอมปอมอ่ะ แล้วก็วาดรูปค้อนก็คือรูปค้อน แล้วก็วาดรูปฉากขึ้นรูปฉาก ค้อนกับฉากเก็บไว้ก่อน ชีวะจะมาอธิบายทีหลัง เรามาคุยเรื่องปอมก่อน เอ่อ กระดานปอม พอวาดรูปออกมาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นในการที่จะพัฒนาปอมของเราให้กลายเป็นปอมที่ยิ่งใหญ่ ปอมขั้นที่หนึ่งคือปอมมิวส์ ไอ้ท่าเนี้ยเป็น ท่าที่กดปุ๊บ มันจะเป็นบ่อลงมาอย่างนี้ ปุ้ง จบ damage potency อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ่อ เรื่องตัวเลขเดี๋ยวชีวัตขึ้นกระดานให้ตอนท้ายสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวสรุปให้เป็นกระดานให้เห็นง่ายๆตอนสุดท้าย เดี๋ยวมาค่อยๆอธิบายก่อน พอเราวาดปอมเสร็จปุ๊บจะเห็นได้ว่าไอตัว ไอตัว ไอตัวเสกอะมันเล่นปอมได้หนึ่งทีใช่ไหม มาดูขั้นที่สองของปอม ขั้นที่สองของปอมคือปีกปอม เราจะวาดปีกปอม ได้ปีกปอมนะ แล้วเราก็จะเห็นว่าไอตัวเสกมันขึ้นมาให้เราเล่นต่อได้ เราก็จะเสกปีกปอม ตาเนี้ยให้สังเกตที่กระดาน เห็นไหม stack ข้างบน อันเนี้ยคือปอมอันที่หนึ่งที่เราวาด อันเนี้ยคือปอมอันที่สองคือปีก พอเราเก็บได้ที่เป็นเลขคู่อ่ะ คือเป็นสอง หนึ่ง สอง ปุ๊บ มันจะได้ปอมหนึ่งตัว แล้วพอได้ปอมหนึ่งตัวแปลว่าเราจะได้รูปปอม ไอตัวปอมข้างบนเนี้ยแปลว่าเรามีรูปปอมให้ยิงได้ ก็จะออกมาเป็นเลเซอร์แบบนี้ ปิ้ว ไม่เห็นเลเซอร์ แต่ว่าเป็นเลเซอร์แล้วกันนะ เอ่อ อันนี้คือวิธีการเล่นในส่วนของปอม มีแค่นี้ ลูปมีแค่นี้ ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ของปอม ก็จะเหมือนกันหนึ่งกับสอง แค่เปลี่ยนเป็นกรงเล็บ วาดกรงเล็บเสร็จปุ๊บ ยิงกรงเล็บ จบ แล้วก็วาดเขี้ยว เห็นไหมว่ามีกรงเล็บขึ้นมาตรงนี้นะ วาดเขี้ยวเสร็จปุ๊บ ตานี้ให้สังเกตนะ เขี้ยวคือขั้นที่สี่แล้วถูกปะ ขั้นเลขคู่ แปลว่าเราเสกเขี้ยวได้ปุ๊บ เรามีรูปต้นไม้ เราสามารถยิงต้นไม้ได้ ฟิว เห็นไหม มันเป็นปอมสี่ขั้น ที่ขั้นเลขคู่ทั้งหมดอ่ะ จะมีภาพให้ยิงต่อได้ โอเคนะ อันนี้คือวิธีการเล่นปอม ต่อมาเราจะมาพูดถึงการเล่นค้อน ค้อนเนี่ย ตรงตัวเลยมันเป็น damage ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีประโยชน์มากเพราะว่านอกจากมันจะแรงแล้วมันทำให้เราวิ่งได้ คือกระดานตรงเนี้ยตรงเนี้ยทั้งหมดอ่ะ มันเป็นเอ่อนอกจากไอตัววาดอ่ะก็คือตัวเสกกับตัวชั้นบนตรงเนี้ยเป็นท่า instant หมดเลย เพราะงั้นเนี่ยเวลาเล่นแปลว่าช่วงจังหวะขาตายคือช่วงเดียวที่เราต้องวาดและไอที่เหลือเนี่ย เราสามารถวิ่งไปวิ่งมาได้ ความบันเทิงของอาชีพนี้คือ ช่วงเวลาที่ต้องวาดส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเดินไปเดินมา <laughs> เพราะงั้นต้องพิจารณาเวลาวาดดีๆโอเคกลับมาเรื่องค้อนค้อนไม่มีอะไรเลยก็คือพอเราเล่นค้อนเสร็จปุ๊บไอจะมี hammer stamp โผล่ขึ้นมาเราสามารถทุบค้อนได้สามทีปึ้ง แล้วก็ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สาม แค่นี้สำหรับค้อนเป็น damage จบ ส่วนสุดท้ายของการวาดรูปคือการวาดฉาก เป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะรายละเอียดเยอะมากขอให้อดทนฟังกันให้ดี ก่อนที่เราจะไปอธิบายเรื่องการวาดฉากที่มีตัวหนังสือเยอะมากอย่างที่เห็น ChiivasxXx จะขอมาอธิบาย ท่านี้ก่อน Rainbow Drip Rainbow Drip หรือท่าสายรุ้งของเราเนี่ยนะคะระบายสีรุ้งเนี่ย มัน เจ๋งมากคือมันยิงได้ที่ หนึ่งพัน เอียมันโคตรแรง อย่างที่หนึ่ง ประเด็นคือ มันแรง แต่คุณเห็นตัวเลขตรงนั้นไหม ร่ายสี่วิ recast หกวิ โคตรนาน <laughs> คือ นึกไม่ออกใช่ไหมล่ะว่าจะไปใช้ตรงไหน อ่ะ มาอธิบายก่อนว่า Rainbow Drip มันดียังไง ข้อดีของ Rainbow Drip ก็คือทันทีที่เรายิง Rainbow Drip ที่ใช้เวลาสี่วิในการร่าย เราจะได้เม็ดสีขาวมาหนึ่งเม็ดทันทีอันนี้คือข้อดีของ Rainbow Drip ถามว่า มันดียังไงนั่นเหรอ นั่นแหละข้อดีของมันคือได้สีขาว <laughs> แล้วก็ถ้าเมื่อกี้ใครพอสแล้วนั่งอ่านที่ChiivasxXxขึ้นไว้ให้ก็จะรู้ว่าสีขาวมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร แต่เดี๋ยวเราจะมารู้ประโยชน์ของมันอ่ะมันมีที่หลังยังไง ใน ตอนต่อไปเพราะChiivasxXxกำลังจะอธิบายเรื่องของ Starry Muse ที่มีตัวหนังสือเยอะมากอย่างที่บอกให้ฟัง โอเค การวาดฉากเสกฉากของเรานั้นมีความสำคัญกับปาร์ตี้มากๆเนื่องจากทันทีที่เราเสกฉากจะทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ๆเรารวมถึงตัวเราด้วย ตีแรงขึ้น อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก อย่างที่สองสำหรับ Starry Muse คือมันทำให้เราสามารถกดเล่น parade สีรองได้ทันที โดยไม่สนว่ามี gauge หรือไม่ อย่างที่สามของ Starry Muse ก็คือมันให้ Hyper Fantasia ห้า stack ซึ่ง ห้า stack นี้ทันทีที่เราใช้ครบ ภายใต้ Inspiration นะนะ มันจะทำให้เรายิง Rainbow Drift ได้แบบ Instant แปลว่าตัวเลข สี่ กับ หก วิที่เธอเห็นเมื่อกี้ จะไม่มีผลอะไรทันทีที่มันอยู่ เอ่อ ทันทีที่เรายิง ถ้า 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 ถ้าไล่ทั้งหมดอะครบ ห้า ทีใน Starry Muse เว้ย เป็นไงเลิศปะ โอเค ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ มีต่อ เงื่อนไขของการที่เราจะไปยิงอี Rainbow Drift ได้ก็คือ เราจะต้องไล่ท่าให้ครบ ห้า stack ของ Hyper Fantasia ใช่ปะ ภายใต้เอฟเฟกของ Inspiration ถามว่า Inspiration คืออะไร Inspiration คือท่าที่ทำให้ Cast Time แล้วก็ Recast Time ของ Star Prism และไอ้ท่าอะไรก็ตามแต่ที่เรากำลังยืนอยู่ ขณะที่เรากำลังยืนอยู่ ไม่ใช่ตอนที่เราอยู่ ขณะที่เรากำลังยืนอยู่ในสวนดอกไม้ของเรา ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเราจะสามารถใช้ Hyper Fantasia ได้ก็ต่อเมื่อเรายืนอยู่ในสวนดอกไม้ของเรา โอเคนะ ถ้า you ไปเสกสวนดอกไม้ แล้ว you เดินออกนอกสวนสวนดอกไม้ของ you อะ Hyper Fantasia มันจะไม่นับ โอเคนะ ต่อมาคือ Star Struck Star Struck เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่า Star Struck คือท่าที่ทำให้เราสามารถกดอีท่านี้ได้ Star Prism เห็นตัวเลขตรงนั้นไหม Star Prism ทำ damage ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย คุณพระคุณเจ้าแรงมาก เพราะงั้นเนี่ย Star Prism ก็กดได้ภายใต้ไอ้เนี่ยแหละ Starry Muse แล้วก็ให้ดูแค่ข้อดีของ หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นแหละ เพราะว่าของแถมที่ได้มาคือทำให้มันเราจะ เออเขาเรียกอะไรนะ heal เคียว heal ได้ สี่ร้อย potency ซึ่งก็ให้นับว่าเป็นของแถมนะ คือ สี่ร้อย มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แบบดีเลิศ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ ก็ถือว่าเป็นของแถมดีกว่าไม่มีอะไรเลย อย่าไปคิดถึงเรื่องของแถมนะ เพราะว่าอย่างที่ฉันบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่า Star Prism มันจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่ออยู่ภายใต้ Starry Muse เท่านั้น แล้วถามว่าเธอกด Starry Muse เมื่อไหร่ เธอกดทุกสองนาที เพราะงั้นเธอไม่ต้องไปหวังพึ่งเคียวจากมันหรอก ก็คือมีก็ดี แต่ไม่มีก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายขนาดนั้นแหละ อันนี้คือหลักๆของ วาดฉากก็จะประมาณนี้ ซึ่งถามว่าวาดฉากเล่นยังไง เดี๋ยวจะกดให้ดู แต่ถ้าจะกดให้ดูเนี่ย เธอต้องดูตรงนี้ประกอบกับตรงนี้ด้วยกัน โอเคนะ การวาดฉาก ขยายก่อน จะได้เห็นสวนดอกไม้ที่ปุกปิกที่สุดของฉัน วาดฉาก ปึ้ง ได้ subtractive แล้วก็ยิง หนึ่ง สอง สาม ยิงดำ ยิง Star Prism ครบแล้วห้า stack แล้วเราก็ยิง Rainbow Dip ปิ้ว เก้าหมื่นสอง คุณพระคุณเจ้า เก้าหมื่นสอง โอเคค่ะ มีใครสังเกตเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม มา เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อไป และนี่ก็คือหน้าตา buff ที่อยากให้ทุกคนได้เห็น Inspiration หน้าตาแบบนี้อันตรงกลางนะ แล้วก็ Starry Muse หน้าตาแบบนี้ status ที่ให้เห็นนะ แล้วก็อันสุดท้ายคือ Hyper Fantasia หน้าตาแบบนี้อย่างที่เห็นมีเลขห้าให้เห็นว่ามันต้องยิงห้า stack นั่นเอง อย่างสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปกันไปจากที่อธิบายไปทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ นาทีหรือเปล่า ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมของอาชีพ pictomancer แล้วว่าเล่นยังไง ก่อนจะจากไปก็อยากจะอธิบายให้ฟังเป็นส่วนสุดท้ายว่า Hyper Fantasia ห้า stack ที่บอกไปเนี่ย มันมีท่าอะไรบ้างที่ Consider จะนับ stack จาก Hyper Fantasia หลักๆเลยก็คือถาดสีหลักถาดสีรอง ก็คือถาดสีสีทั้งหมดของเรา นับเป็น Hyper Fantasia ทั้งหมด รวมถึงสีขาวแล้วก็สีดำด้วยจะนับ stack จาก Hyper Fantasia เช่นกัน อันสุดท้ายคือ Star Prism จะนับ stack จาก Hyper Fantasia เพราะงั้นวิธีการเล่น เพื่อที่จะเอา stack ห้า stack ของ Hyper Fantasia หลังจากกด Starry Muse แล้ว ให้กดเปิด palette รอง เล่น สาม สี เล่นเล่นเอ๊ะเล่นหนึ่ง loop ใช่ป่ะ ก็คือไอไอ ซี เอ็ม วาย ใช่ไหมเล่นหนึ่ง loop เสร็จปุ๊บ เล่น K เป็น stack ที่สี่ แล้วเล่น Star Prism เป็น stack ที่ห้า ก็จะได้ครบห้า stack พอดี แล้วก็ไปกด Rainbow Dip เพื่อปิด combo ในช่วงของ Starry Muse หลักๆ วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ แต่ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน หรืออะไรก็ตามที่มันแปลกไปจากที่พูดมา ก็ให้แก้ไขกันไปตามสถานการณ์ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอาชีพนี้ต้องใช้จินตนาการในการคิด rotation แล้วก็การคิดว่าจะเล่นยังไงค่อนข้างสูงมาก ดังนั้นใครก็ตามที่คิดอยากจะเล่นอาชีพนี้ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็ชีวะดีใจมากที่มีคนสนใจอาชีพนี้เยอะมาก เพราะชีวะชอบมันมากและชีวะก็จะอดทนเล่นมันต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่แวะเข้ามาดูนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะได้ทำอาชีพอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้ชีวะอาชีพตันแค่ <laughs> pictomancer หนึ่งร้อยตอนนั้นยังไม่ตันเลย Machinist อยู่ที่เก้าสิบเก้าตอนนี้อาจจะอาจจะทำ Machinist ต่อมาอันเดี๋ยวขอดูก่อนอีกทีนะ แล้วก็อาชีพรองต่อมาที่ตันแล้วหนึ่งร้อยก็คือ Culinarian ค่ะเป็นแม่บ้านทำกับข้าวกระทะสีฉันเป็นสีทองนะเธอ ถ้าชอบไกด์จากคลิปของชีวัตก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสมัคร member หรือว่ากดซูเปอร์มาให้ก็ได้นะขอบคุณค่ะ